นับเป็นความสำเร็จสำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาองค์ความรู้สื่อมวลชน ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยสถาบันอิศรามูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชน แห่งประเทศไทย ภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือกทปส.สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.โครงการนี้เป็นการอบรมระยะยาว โดยแบ่งหลักสูตรออกเป็น 2 ระดับประกอบด้วย หลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับสูง ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือบสส.รุ่นละ 55 คน และหลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับกลาง ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือบสก.รุ่นละ 55 คน รวมผู้เข้าอบรมทั้งสองระดับจำนวนทั้งสิ้น 110 คน ระยะเวลาในการอบรม 12 เดือน โดยผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับสูง ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือบสส.จะได้รับพระราชทานวุฒิบัตรพร้อมเข็มวิทยาฐานะ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ในการ เพิ่มทักษะของผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนให้มีความหลากหลายและกว้างขวางนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาผู้ประกอบวิชาชีพมีข้อจำกัดอยู่ 2 ประการ ประการแรกก็คือสายงานหรือการทำงานมักจะถูกแบ่งเป็นสายเศรษฐกิจการเมืองทำให้มีข้อจำกัดในการเรียนรู้ ประการที่2เนี่ยองค์กรสื่อไม่มีการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีการเรียนรู้ในเรื่องราวใหม่ๆ ขณะที่สังคมไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี การปรับตัวของสังคมอย่างรวดเร็ว นั้นการฝึกอบรมก็จะช่วยให้ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนะครับ
ในการจัดอบรมผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมการบรรยายและอภิปราย ซึ่งมีหัวข้อเกี่ยวกับการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยียุคดิจิตอล ตลอดจนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จากวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิที่เปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการจัดสัมมนาในหัวข้อ หรือประเด็น ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจและถกเถียงกันในสังคม และยังมีโอกาสได้ร่วมศึกษาดูงานในองค์กรด้านสื่อหรือหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจ และประสบการณ์อีกด้วย ตลอดระยะเวลาในการดำเนินโครงการของสถาบันอิศรา มูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย เป็นที่ประจักษ์ว่า โครงการได้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน พัฒนาองค์ความรู้ และเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างกัน เพื่อเป็นผลดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนต่อไป